ครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับหลวงตาท่านก็ได้เวลาแล้วนะครับจาริกธุดงค์นะครับ มุ่งหน้าเข้ายังหมู่บ้านบ้านโนนสมบูรณ์นะครับ บ้านโนนสมบูรณ์นะครับ อยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็มีพี่น้องเรานะครับ ที่มาคอยถวายน้ำถวายนมนะครับ กับให้กับหลวงตานะครับ มาแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับ
จ้าได้
ตอนนี้หลวงตาท่านจะมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านโนนสมบูรณ์นะครับ
ขนมนมยกมาลูก อะไร ถวายใช่ไหม ถวายแล้วค่ะถวายแล้วถวายแล้วก็ยกออกที่ไปวางข้างหลวงตา ถวายแล้วปู่เพิ่นว่าถวายแล้ว
กระเป๋าสะพายกอดไว้ด้านหลังนะกระเป๋าสะพายนะครับ กอดแล้วครับกอดไว้ด้านหลังนะครับกอดออกครับ
สาธุครับสาธุครับ นะครับเนี่ยหลวงตาท่านจะมุ่งหน้าไปยังเนินสมบูรณ์แล้วนะครับบ้านเนินสมบูรณ์ นะครับ
แบ่งน้ำมนต์เลยค่ะพี่ที่เหลือค่อยวางไว้นะ สาธุจ้ะสาธุแบ่งกันเป็นน้ำมนต์ได้นะคะแกแบ่งเป็นน้ำมนต์ได้เลย
ถวายระวังเลยครับ
แกแบ่งเป็นน้ำมนต์ที่เหลือวางไว้นะคะ ขอหยิบไปแพ็คได้เลยนะ
สาธุครับสาธุครับ
น้องหน่อย โอ้ยน่ารักจัง
ถวายระวังไว้เลยครับ
สาธุ สาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุครับสาธุ
ถวายระวังไว้เลยครับถวายระวังไว้เลยครับ
สาธุครับสาธุ สาธุครับสาธุครับ
น้ำวางไปเลยนะคะเดี๋ยวมีรถมาเก็บด้านหลังนะคะ น้ำวางไม่ได้น้ำวางไม่เลยค่ะแต่น้ำมันสักขวดสองขวดเดี๋ยวเราวางไว้เลยค่ะกลับบ้านได้นะคะ ทุกคนกลับบ้านได้นะคะไม่ต้องรอนะ
ถวายระวังเลยครับ แบกแมสนำหน้าไปด้วยนะครับ แจ้งยศา มีอยู่ครับผม
เสร็จแล้วลูกกลับบ้านได้ค่ะลูกกลับบ้านได้นะคะ น้ำวางไว้ค่ะแต่น้ำมนต์สักขวดสองขวดเนาะเสร็จแล้วก็เอาวางไว้รถมาเก็บนะคะ รถมาเก็บนะคะ
ยกน้ำครับ
ยกไว้นะครับยกไว้ครับ
นะครับ
สาธุครับสาธุ
นั่งนะครับนั่งนะครับไม่ขวางทางนะครับ
น้ำวางไว้เลยนะคะวางไว้เลยนะคะ
ถวายระวังไว้เลยครับมา ถวายระวังเลยครับ
ยาดม สาธุครับสาธุ
กระเป๋าวางลงครับถวายระวังเลยครับ
ไม่ลงไปด้านหลังครับด้านหลังครับ สาธุครับสาธุหลวงตาท่านได้รับปัจจัยนะครับ สาธุครับสาธุ
ถวายระวังเลยครับวางเลยครับ
ของว่ะ
พร้อมไหมครับ
คนท้องพี่ใช่ใช่
นมเอาน้ำให้ด้วยครับ ถวายระวังเลยครับ
สาธุครับสาธุ
ยกของเลยครับยกของถวายครับ
ยกไหวนะครับยกไหวนะครับ
ถวายระวังเลยครับ วางไว้เลยครับ ถวายระวังไว้เลยครับ
มันต้องก้มนะครับยกครับคุณยาย คุณยายยกครับยกครับ สาธุครับสาธุ ครับ สาธุครับสาธุ
ถวายระวางเลยครับถวายระวางลงเลยครับ
สาธุครับสาธุ
ถวายระวางลงเลยครับ ไม่ต้องกราบนะครับเงยหน้าขึ้นครับ
น้ำฟังไว้นะน้ำฟังไว้นะคะ
เงยหน้าขึ้นครับไม่ต้องกราบครับ จับน้ำขึ้นครับ
ยกไปรอเลยนะครับยกไปรอหลวงตาเลยครับ สาธุครับสาธุ
ถวายระวางเลยครับไม่ต้องกราบครับ
สาธุครับสาธุครับ
ดอกไม้นำกลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
ร่มออกครับร่ม
นะคะ มีขนมให้น้องไหมเอ่ย
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
ยกน้ำขึ้นนะครับ ยกน้ำขึ้น
ครับปิดมายกน้ำด้วยครับยกน้ำด้วยครับ ยกน้ำไว้ครับยกน้ำไว้ครับ สาธุครับสาธุครับ
น้ำยกขึ้นเลยครับน้ำยกขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับไม่ต้องก้มครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ